กินไปเถอะ
ไม่ได้นะ
กลืนไปเลยไปประโยชน์
ไม่ ไม่มันรสชาติแปลกมากเกินไป
มันคือมะพร้าวมันไม่แปลกหรอก กินแล้วเป็นฮีโร่อ่ะเขากินมะพร้าวกันทั้งนั้นแหละ
แปลกจริงๆ
<laughs> หมดปากก็ง่ายเดี๋ยวดูได้ฮีโร่อ่ะ โอ้ยกินแล้วเป็นซุปเปอร์ฮีโร่เลยจัดไป กลืน <laughs> ไปทำไมน่ะ เอ้า อาปากดิ อ่า <laughs>